Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้ามากันอีกช่วงนะคะสำหรับการประมวลภาพน้องๆ นีโอสตาร์ Project 1 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราก็จะมีส่วนที่เหลือสำหรับวันนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างช่วงที่แล้ว
ครับ อ่า
ติดตาตรึงใจอยากจะโหวตทุกๆเบอร์เลยหรือเปล่า
มีหมายเลขในดวงใจหรือยังครับถ้ายังไม่มีหรือว่ามีแล้วก็ตามแต่ครับก็มาชมความสามารถของน้องๆที่ยังคงรอคอยท่านผู้ชมอยู่ในช่วงนี้กันอีกต่อได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ
รักใครชอบใครก็สามารถโหวตกันเข้ามาได้เลยครับ 70% ครับจากหมายเลขการโหวตนั่นก็คือ 4649888 นั่นเองครับและอีก 30% จากคณะกรรมการนะฮะ
ค่ะแล้วก็ ใช่เลย
30% นี้เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ส่งกำลังใจมาร่วมสนุกกับ นีโอสตาร์ Project 1 กันเยอะๆเลย
ค่ะอย่าลืมนะคะท่านคณะกรรมการแต่ละท่านนั้นจ้องมองน้องๆอยู่ในทุกๆรอบเลยนะคะ
ผ่านหลายช่องทาง ครับผมนะฮะก็
ไปดูกันไหมส่วนที่เหลือเป็นยังไงกันบ้าง
มีเยอะเลย
สู้ช่วงที่แล้วได้ไหมโอ้โหช่วงที่แล้วนี่ดูเด็ดเผ็ดมันจุใจกันไปเลย
ใช่ ครับผม
มาดูช่วงนี้กันบ้างนะคะว่าแต่ละคนนั้นจะควักความสามารถมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันมากน้อยแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
สายลมหนาวพัดโบกโบยผิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ร้อนแสนร้อนยามหนาว
จะถามกันทำไม ไม่ว่าเธอคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ ยังมีคำลาได้แสนเท่าไร ยิ่งดี
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ 3 นาที Neo News กับผม นายพีนะชัชวานชัยทรัพย์ ผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ Neo TV ครับ มาพบกับข่าวแรกข่าวเศรษฐกิจต่างประเทศ For the first time since his company Diaster's initial public offering on May 18th, Facebook Chief Executive รายงานต่อไปนะครับ เป็นรายงานข่าวบันเทิง
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล
โอมจะเป่าคาถามหาระรวยโดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอเค ขอบคุณค่ะ มาเป็นพิธีกรในรายการที่แน็กเนี่ยจัดขึ้นเองค่ะ ชื่อว่ารายการ Neo Dance ถูกต้อง แหมเป็นพิธีกรเองมันก็ต้องแหมทำอะไรเองแบบหลงตัวเองนิดนึงใช่ไหม โอเคค่ะ ชื่อเพลงว่า Dance Again ของ Jennifer Lopez ค่ะ อยากจะรู้จังเลยว่าเพื่อนๆพร้อมเหมือนกันไหมเอ่ย
กวางน้อยยังกล้าที่จะพูดกับราชสีห์แล้วเราเป็นคนเหมือนกันทำไมเราถึงจะไม่กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวขึ้นมา และที่สำคัญก็คือ เมื่อความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน ไม่มีคำว่าแพ้หากว่าเราได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิม หากว่าเราได้ค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเราต้องพึ่งพา ไม่มีคำว่าดีกว่า หากว่าเราไม่ตั้งใจนิวไลฟ์สวัสดีค่ะ
สุดสวัสดขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกที อยากหอมแก้มสักฟอ อยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง
I'm from Prachuap Khiri Khan. I'm currently studying at Thammasat University, Faculty of Economics English Program. Also, I har I med mig en ukulele, og nu skal jeg spille en sang, som heter New Soul. I'm a new soul. I came to the strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy of love.
ชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล
สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้
So get in the car, you can ride it wherever you want. Get inside it, and you wanna steer, but I'm shifting gear. I'll take it from here. Oh yeah, yeah, and it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves.
กลายเป็นกวางทอง
เรื่องรองของสิ้น
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี
ขอรับด้วยนะคะ
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่แต่ใจได้อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบงโอ้ damn I know you like it like that ก็ที่แค่สงสัยไม่ได้แปลว่าใส่ใจที่ผม miss call ไปไม่ได้ต้องการให้โอกาส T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  แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากเรียกเธอได้รู้
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
ตะลอนตะลุงตุง เป็นรายการเดียวที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่ที่ฮอต Amazing เห็นแล้วต้องร้องว่า
อู้หล่าล่า
ดำเนินรายการโดยจอยโชติกาค่ะ
และสายป่านทัศนีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราเอาใจคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็มีสินค้ามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ
นั่นก็คือสินค้า
เพียวเซนเต้ Beauty Set ค่ะ
ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ฉันหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ
กังหันต้องลมหมุนวน ไม่รู้กี่หนต่อวัน แต่ใจคนวนเวียนผ่าน ไม่รู้ว่าวันละกี่หน นี่แหละน้ำใจ เชื่อแน่อะไรกับน้ำใจคน
有一个美丽的小的海，看得凝聚，叫做小薇，看有说，温柔的眼睛，可想象这就我着你。
小薇呀，你个自由个我爱你。
กลับเข้ามาอีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับรายการนีโอสตาร์
ครับผม
Project 1 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงที่แล้ว ตื่นเต้นประทับใจกันไปมากน้อยแค่ไหน
ชอบหมายเลขไหน รักหมายเลขไหนก็สามารถโหวตกันเข้ามาได้นะครับ ทาง 4649888 นะครับ
ใช่
อย่ามัวดูกันเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วความสามารถน้องๆวันนี้
แหมมีทั้ง อยากรำมวยไทยไหมคะน้อง นะ
อยากครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครูไม่มีอาจารย์เลย
สงสัยต้องหาแถวๆน้องๆ นีโอสตาร์ Project 1 เนี่ยแหละ
ผมเห็นมีมาหลายหมายเลขนะ
ค่ะแต่ละคนในความสามารถแหมหลากหลายเลยทีเดียวน้องๆตัวน้อยแค่นี้เล็กๆคุณผู้ชมได้ติดตามไหมเมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ
น้องก็ร้องเพลงได้เพราะมาก ขอบอกว่าแต่ละคนนั้นมากความสามารถจริง
อืม
ๆนะคะ เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วย แต่นอกจากเราสองคนจะเป็นกำลังใจแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยที่จะร่วมให้กำลังใจน้องๆทุก ๆ หมายเลขโดยการทำยังไงดีคะน้องโอ
ครับ โอ้ง่ายๆเลยครับพี่หนึ่งครับนะท่านผู้ชมครับหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมานะครับรุ่นไหนก็ได้ยกเว้นโทรศัพท์บ้านนะครับ <laughs> กดไปที่หมายเลขของน้องๆ N นะครับตามด้วยหมายเลขผู้สมัคร
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาที่ 4649888 ครับทุกกำลังใจจะเป็นส่วนสำคัญทำให้น้องๆเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่รอบต่อไปนะครับรอบ
ใช่ค่ะ อืม
50 คนสุดท้ายนั้นก็เป็นรอบที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ นอกจากคุณผู้ชมคะจะหยอดเหรียญหยอดแบงค์หยอดกระปุกกันทุกวันแล้ว ก็เปลี่ยนมาหยอดอีกสัก3
ๆครับ
บาท นะ ส่ง SMS กันหน่อยดีกว่านะคะเพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้น้องๆนั้น
<laughs> ครับผม
เขาจะก้าวสู่เขาที่อะไรเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป
นอกจากเป็นเยาวชนที่ดีของชาตินะครับด้วยความสามารถของตัวเองแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นธุรกิจที่สำคัญมากๆนั่นก็คือธุรกิจ New Life ของเรานั่นเองครับที่จะมอบความสำเร็จให้แก่น้องๆทุกคนรวมถึงทีมงานที่พร้อมจะผลักดันน้องๆนะครับให้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดนะครับก้าวไปสู่จุดสำเร็จสูงสุดของบริษัท
นะคะ
New Life ของเราเลยนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าว
มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรายการนีโอสตาร์
ครับ
Project 1 ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องๆ 42 หมายเลข ที่วันนี้เรานำภาพประมวลนั้นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน อย่ามองเฉยๆนะคะ อย่าชมกันเฉยๆ จนตาค้างนะคะ รีบส่ง SMS มาให้กำลังใจน้องๆ ร่วมให้คะแนนน้องๆกันได้ค่ะ ด้วยการพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขที่คุณผู้ชมนั้นชื่นชอบ และส่งมาที่เบอร์
464988แหมโยนมาอย่างนี้ผมตกใจเลย
จะได้รุ้นกันหน่อยนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม
เอาละครับ ต้องบอกกันนิดนึงว่านะครับประชาสัมพันธ์กันทุกๆวันเลยนะครับสำหรับน้องๆ นีโอสตาร์ Project 1 ที่มีการสมัครไปในรอบแรกนั้นนะครับเราจะคัดเข้าเหลือ
ค่ะ
50 ท่านสุดท้ายนะครับในงานมอบเข็มเกียรติยศประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำคัญมากๆสำหรับคะแนนโหวตใน นีโอสตาร์ Project 1 นะครับซึ่งก็จะผลักดันให้น้องๆรอบแรกนั้นก้าวเข้าสู่ 50 คนที่เหลือ เพื่อสู้กับน้องๆใน 50 คนรอบต่อไปได้
นะเพราะฉะนั้นนะคะรีบๆโหวตกันเข้ามาให้กำลังใจน้องๆกันเข้ามาได้เลยนะคะแหมสำหรับวันนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสามารถรับชมติดตามชมได้ทาง
ครับ หมดเวลาลงอีกแล้ว
NeoTV สยามธุรกิจนะคะแล้วก็ทาง www.neotv.co.th นั่นเองค่ะ
ครับ ก่อนลาจากกันไปครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับใน นีโอสตาร์ Project 1 ครั้งนี้ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือบริษัท Neo Life International จำกัดครับ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจค่ะ
Neo Dan ครับ
หนังสือพิมพ์และนิตยสาร Leader Time ค่ะ
หนังสือพิมพ์ The Power Network ครับ
หนังสือพิมพ์ In Marketing ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์
รายการรถกับดุกออนทัวร์ทางช่อง 5
รายการรัชนี VIP ทางช่อง 5 ครับ
และรายการรถกับดุกชวนคุยทางช่อง 5 เช่นกันค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่ก็ต้องย้ำกันอยู่เสมอๆนะครับสำหรับการโหวตให้กำลังใจน้องๆนะครับกด
ค่ะ
N ตามด้วยหมายเลขผู้สมัครแล้วก็ส่งมาที่ 464988 ทุกคะแนนมีความสำคัญครับวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ